สวัสดีค่ะ พบพ้อกันเดือนสิงหาคมเด้อค่ะ กลางกลางเดือนค่ะ มาเบิงอ่าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิปอายุสองปีพี่น้อง นี่ค่ะ ทั้งสวนตรงนี้จะอายุสองปีไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง สองปีแล้วกับปานตอนแรกพุ่นละค่ะ พี่น้องเบิ่งละค่ะ ใบก็เขียวๆกองๆแตกกอก็งามงามคือกันเก่าค่ะ เบิ่งละค่ะ งามแฮงค่ะ นี่ค่ะ อ่า แต่ว่าเขาจะลำน้อยนะจักหน่อยแล้วค่ะ นี่ เขาจะลำเล็ก ลำเล็กกว่า นี่ค่ะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งพี่น้อง อ่า ถ้าเป็นตอสองตอสามมาแล้ว วัชพืชเขาจะน้อยค่ะ วัชพืชจะขึ้นบ่ทันหญ้าค่ะ วัชพืชจะขึ้นบ่ทันซุปเปอร์ลิฟค่ะเนี่ยพี่น้อง สูงอยู่เด้อค่ะ อันนี้หญ้าเกือบเกือบจะสองเดือนได้แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้หญ้าสองปี สองปี คือทุกสองเดือนเขาจะตัดเทื่อหนึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าเอาเป็นพันธุ์หญ้าเนี่ยเขาจะก็คือสองเดือนครึ่งขึ้นไป สามเดือนสี่เดือนเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ สูงสูงพี่น้องนี่ค่ะเบิ่งค่ะ จะมีบางช่องหนึ่งแซมมาต้นหนึ่งค่ะเบิ่งสังเกตพี่น้องสังเกตใส่กันเลยค่ะบางช่องหนึ่งจะใบตรงมากพี่น้องนี่ค่ะ แต่ว่าซุปเปอร์ลิฟนี่เบิ่งใบเขาค่ะ โค้งงอค่ะ งามงามพี่น้อง มันถือฝนค่ะ ถือฝน ใส่ปุ๋ยขี้งัวลงไปค่ะ ปุ๋ยยูเรียสิค่ะ นี่ค่ะ งามมากพี่น้องงามงามค่ะ สูงสูงพี่น้องแตกกอนะคุณนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องแตกกอ คือเขาจะแตกกอดีตลอดค่ะ นี่ค่ะบ่ต้องห่วงเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือมันอายุสามเดือนขึ้นแล้วพี่น้องนี่ค่ะเราก็จะตัดทำพันธุ์ภายในฟาร์มของเรานะคะ พี่น้อง สามเดือนขึ้นไป มองค่ะมอง หาเขา เขาอยากเกิดค่ะช่วงนี้คือจะปลูกง่ายค่ะแต่ว่า เราต้องดูแลรักษาเรื่องวัชพืชเพราะวัชพืชจะขึ้นเร็วเร็วแน่จักหน่อยพี่น้อง ค่ะ ขนาดสองปีนะคะสองปีก็ยังสูง สูงมากมาก สองสามเมตร นะคะ ก็จะเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะพี่น้อง ค่ะสังเกตเบิ่ง จะเป็นล็อกไผ่ล็อกมัน เราจะตัดเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะ นี่ อันนี้ หญ้าสองเดือนค่ะนี่ สองเดือน คือถ้าเขาอายุหลายขึ้นลำเขาก็จะน้อยลงค่ะแต่ว่าการแตกกอของเขานี่ก็จะหลายคือเก่าพี่น้องนี่ค่ะ การแตกกอของเขาคือเก่า ลำเล็กลง อ่า ขนาดของลำเล็กลงแต่ก็ บ่แข็งเด้พี่น้อง ก็ยังอ่อนคือเก่าค่ะ ยังอ่อนใบก็ยัง โค้งยังนี่คือเก่าหนาคือเก่า นี่ค่ะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม TUTA Farm นำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ